สวัสดีค่ะ พบกับรายการฮั่วเซ่งเฮง Morning News เช้าวันศุกร์ที่ 22 พฤศจิกายนราคาทองคำยังคงเดินหน้าปรับตัวขึ้นต่อเนื่องเป็นวันที่ 4 ปิดตลาดเมื่อคืน 2,669 ดอลลาร์เพิ่มขึ้น 19 ดอลลาร์ค่ะ มีแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยจากสงครามรัสเซีย-ยูเครนที่มีความรุนแรงขึ้นและอาจจะลุกลามบานปลาย เมื่อวานรัสเซียตัดสินใจยิงขีปนาวุธพิสัยกลาง เป็นที่ผลิตใหม่โจมตีฐานทัพทหารของยูเครน แล้วก็มองว่าอาจจะลุกลามบานปลาย ว่ารัสเซียมีการเตือนชาติตะวันตกว่ารัสเซียเนี่ยก็สามารถโจมตีฐานทัพของประเทศใดก็ตามที่แบบใช้อาวุธโจมตีรัสเซีย สิ่งที่น่ากังวลณตอนนี้ก็คือราคาน้ำมันราคาพลังงานอาจจะปรับตัวสูงขึ้นนะคะรัสเซียเป็น ผู้ผลิตและส่งออกน้ำมันรายใหญ่อันดับ2ของโลก ส่วนเมื่อวานเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้น ผู้ขอรับการว่างงานรายสัปดาห์ของสหรัฐออกมาดีลดลง 6,000 รายเหลือ 213,000 ราย ต่ำกว่าตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมา 220,000 ราย ส่วนกองทุน SPDR ซื้อทองคำต่อเนื่องเป็นวันที่ 5 เมื่อวานเข้ามาซื้อ 2.58 ตันค่ะ ประเด็นที่ต้องติดตามสถานการณ์รัสเซีย-ยูเครนนะคะคงต้องติดตามต่อไปเพราะว่า เป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้ราคาทองคำตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนสหรัฐจะเปิดเผยดัชนีภาคการผลิตเดือน พฤศจิกายนตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น 48.8 ดัชนีภาคการบริการ เดือนพฤศจิกายนเหมือนกันนะคะตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมา 55.2 แล้วก็ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น 74 ค่ะ แนวโน้มราคาทองคำทางด้านเทคนิค คาดว่าน่าจะปรับตัวขึ้นต่อนะคะทะลุตรง 2,660 ดอลลาร์ขึ้นมาได้ มีโอกาสไปถึง 2,686 ถึง 2,690 ดอลลาร์ทะลุตรงนี้ไปได้ แนวต้านสำคัญจิตวิทยาคงประมาณ 2,700 ดอลลาร์นะคะส่วนแนวรับ 2,660 ดอลลาร์ 2,650 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน 7 ครั้งขายออกช่วงเย็น 43,700 บาทเพิ่มขึ้นถึง 600 บาท แนวรับ 43,800 บาท 43,700 บาทค่ะ แนวต้าน 44,100 บาทถึง 44,150 บาท แล้วก็ 44,250 บาทค่ะ คำแนะนำการลงทุนแนะนำมีอยู่ไม่ว่าจะเป็นทองแท่ง Gold Future Gold Line ถือต่อไปได้แล้วก็ติดตาม ข่าวเรื่องสถานการณ์สงครามรัสเซีย-ยูเครนอย่างใกล้ชิดนะคะเพราะว่ามองว่าตอนนี้คงมีผลกับราคาทองคำมากที่สุดเป็นปัจจัยที่ต้องจับตามองมากที่สุดณตอนนี้นะคะ ส่วน Gold Future ซื้อที่ 2,650 ดอลลาร์ตัดขาดทุน 2,640 ดอลลาร์ Gold Line Future ซื้อ 2,665 ดอลลาร์ตัดขาดทุน 2,655 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทเมื่อวานอ่อนค่า 6 สตางค์ อยู่ประมาณ 34 บาท 70 สตางค์นะคะหนุนเลยไม่ว่าจะเป็นทองโลกขึ้นเงินบาทก็อ่อนค่าอีก เงินบาทให้แนวรับ 34 บาท 40 สตางค์แล้วก็แนวต้าน 35 บาทค่ะ สำหรับ USD Future แนวรับ 34 บาท 30 สตางค์แล้วก็แนวต้าน 34 บาท 90 สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะแต่ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ